โอ้ยอุ้ยอุ้ยลบใหญ่เลยลุกลบใหญ่เลยลบไปเยอะ เฮ้ย
ฮะ
รอดเดินมา
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ มาถึงจำปาดงแล้วค่ะ
โอเค นี่นะคะเราก็มากัน สามสาว
ลบลบใหญ่เลย
ฮะ
ลบใหญ่เลยเหรอ
โอ้กลับกกอกกันแม่อ้อมเราขับรถกันเถอะ
มินมินไป
เฮ้ยเราแค่มาเยี่ยมแล้วก็กลับเลย
เรากลับกันเถอะ
กลับเลย
โอ้ย
กลับ
เรากลับกันเถอะ
เลย กลับวันนี้แหละ
ป้าเมื่อละไม่เห็นมินน้อยเลยไม่รู้มินไปไหนอ่ะ เรากลับกันเถอะนะป้า
เร็ววิ่งมาดูซิวิ่งมาดูซิเร็วเร็ว เร็วเร็ว
รักหาย อ่ะพ่อปาจะพากลับแล้วนะ
อ้าวเบคำสายพัดสระสระผมอยู่นู่น
เออ
ไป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 หาเบจอยเร็วเอาวิ่งวิ่งวิ่งไปกอดเบจอยเลย
ใครว่าใครว่า
เขินเขินเขิน
ใครว่าใครว่าเอาเกือบเลยเป็นเพื่อนนะนะ
อะเขินอะกอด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 
ลักอายวันนี้นะฮะโอ้ยเอารองเท้าหลุดแล้วลูกฮะ
เอ๊ โอ้ยรองเท้าหลุด
โอ้ ยหลุดแล้วใส่ถูกข้างไหม ฮะ
ไม่มีมือนะอันนั้นค่ะ
โอเค
อะไรมา
ฮะ
โอ้
ไม่มีมือ
โอ้
โอ้ย
ยพ่อเปาคนอะไรมาเยอะแยะเลยดุน
เต็มคันรถนะวันนี้ของฝากสว
เออพ่อเปาปีนขึ้นแล้ว
อืม
พ่อ
ไหนไหนมีอะไรมาฝากพี่น้อย
เร็วเร็วเสือ
เห็นนม
อุ้ยมีอะไรมาฝากมินน้อย
โอ้มีขนม
โอ้โห
เมียนรู้จักปลาปูไหมเนี่ย
ขนม มินรู้จักป้าแอนไหม รู้จักป้าแอนไหมเนี่ย
เมียนให้ปลาปูกินด้วย
เอ้ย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 เอ้
เนาะ เอ้ยไป
ยออกกอดที่อบอุ่น
ป้าไทยบ้านบอกแล้วจะมีใครมา
ฮะ เอ้ยอ่ะอันนี้ไปเก็บกัน โอเคไป
โอ้วินหัววินหัวพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องเขินนาน
โอ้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 ไป ไป
อย่าเขินอย่าเขิน
เฮ้ย เฮ้ย อยาก อะไรลูก อะไร ทำไมช่วยๆมากเลย ไหน ทำอะไรคะ หืม ระบายสีเหรอลูกโอ้หนูระบายสีอะไร โอ้ช่วยไหมไหนไหนช่วยไหม โอ้ช่วยจังเลย ช่วยจังเลย เอา <laughs> เอา โอ้วันนี้นอนกับใครเนาะ
นาน
เออไม่นอนกับแม่เหรอลูก
ทิ้งยาสิทิ้ง
เออทิ้งยาอาชีละทีนี้
ทิ้งแม่ทิ้งแม่เปรี้ยวทิ้งป้าแอนเด้อ
ไม่ทิ้งหรอกข้าว
เอามาจากไหนเนี่ยตอนแรกก็ไม่เห็นอยู่เลย
ฮะ
ตอนแรกก็ไม่เห็นนะ
พาน่ะ
อืม
โอเค เดี๋ยวไปดูแม่ออมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ ระบายตรงนี้นะลูกนะรอตรงนี้นะลูก โอเคเอ้ย
ทำบุญกันก็เลยเอามาฝาก
โอ้ยอันนี้ไปหาฐานมาต้มฐานมาอยู่เบน
เต็มเลยพี่น้อง ฝนมาเต็มเลยพี่
ต้องต้องไปเรียกอันชวผู้หญิงมาเด้อ
มีแค่นี้ค่ะ
มีแค่นี้ป้าดาป้าดา
มีอยู่แค่นี้เอง
ป้าดาบอก
จ้าเหลือป้าดาเดี๋ยวก็มาแท็กทีม
ป้าดา
อ๋อ
จ้า
ป้าดาเนาะ
แค่แม่ดานี่ป้าคำใสก็อยู่นี่แล้ว
เอ้ยแม่คำใสก็อยู่นี่
เออโอเค
โอเค
เนี่ยอยู่ครบแล้วเนี่ยอยู่ครบเลย
เดี๋ยวเราก็ รอลุ้นกันเนาะว่าใครจะได้ใบไหนก็เลือก
จ้า
โอ้แม่ออฟมาถึงมีเซอร์ไพรส์
เอา แต่ว่าสวยถูกใบ
จ้า
เลย
โอ้ big surprise ใหญ่เลยจากเอฟ
โอเค
ซี
ว่าจะมาหลายวันแล้ว เกือบแม่ใช้ทุกใบแหละ อันนี้แซวเล่นนะก็ไม่ได้ใช้หรอกค่ะ
แมวก็เซลไปเนาะ
ก็แวะทักทายพี่ๆของเรานะคะ เดี๋ยวให้มาลุ้นด้วยกันแม่ก็ดูตั้งแต่วันแรกก็ไม่ได้ดูอีกเลยนะเก็บใส่เรียบร้อยนะเอาใส่ไอ้ถุง
โอเค
จ้า
ดำนะมาไม่ใช่ขยะเด้อ
เออ
ใส่ถุงด
เพราะว่าทำไมกลัวฝนตก
ใส่ถุงด
เดี๋ยวเปียก
ใส่ถุงดำเลยนะเดี๋ยว
ถูกค่ะถูกถูกนี่คือ
เอามาพอดีมามามาไม่ได้มา
แม่ดามาพอดีเลย
โอเค
หน่อไม้อะไรเว้นน่ะหน่อไม้อะไรหน่อไม้ไผ่ปู
พอดีวันนี้มามาแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปอุดรด้วย
อ๋อมีอะไร
เอ็ดมีอันพัดลมเคลื่อนที่บ่
อ๋อพัดลมพกพาใช่ไหม
รักเหลือ
โอ้
โอ้
แบบชาร์จแบตอะนะ
อ่ะอ่ะ
แบบให้มันเย็นนะมาแบบไลฟ์สดไลฟ์อะไรน่ะ
ยามบ่ายนะเนี่ย
แอดชาแนล
เออแอร์
โอ้
แอนชาแนลโอ้
ดีก่อนใคร
ขอบคุณค่ะ
โอ
แอนชาแนล้
อ๋อ
ใครอีกเนาะใครอีกเนาะติ๊กตอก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 
เป็นอะไร ขอบคุณมากเลยนะคะ
อะไรเสือน่ะนะมันมีของเสืออยู่
แต่แต่ไม่รู้ว่าจากใครเราไม่รู้
แอดโยงแอดโยง
เสือพาไป
อ๋อไม่น่าล่ะเขาบอก
โอ้
โอ้ขอบคุณครับ
อ่ะ
ใส่
เสือ
ตอนนี้ไม่มีมือรับ
กางเกงเลยใส่กางเกงเลย
ถือกล้องสองกล้องนะฮะ
ขอบขอบคุณแอดโยงนะเพราะว่าเขาบอก
อันนี้ของพี่ชัย
เออแล้วก็ของพี่ลาวัน
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เด้อเขาบอก
อืม
จ้ะ เพราะแอดมินช่องเนาะเขาบอกเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เด้อ
ป้าสวนผักนะฮะ
อ่านะคะมาถึงมีเซอร์ไพรส์เลยนะคะทุกคน
เออหูยของแม่ ของป้าสวนผักสวยจังเลย
เออนี่แหละของไอ้คุณนายสวนผัก
เป็นกระเป๋าถือนะฮะ
โอ้โห
เออพ่อนิ่มตั้งไว้
สวยมาก
โอ้
เลย
โอ้
ตั้งไว้เดี๋ยวค่อยเลือกกันนะคะตั้ง
โห
ให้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 จองในใจไว้เด้อ
เดี๋ยวช่วยพ่อนะช่วยพ่อก่อน
ให้ได้จองในใจไว้เหรอ
เออก็ให้เลือกเอาเลย
อันนี้ของป้าสวนผักบอก
อืม
จ้าย่าไว้ให้เพื่อนนะเด้อ
เก็บเลยก็ได้
อ้าวย่าย่าตั้งย่าตั้งย่าตั้งเพราะว่าจะได้ช่วยกันช่วยกัน
สีขาวใหญ่เลยเนาะ
โอ
โอ้
โอ้
้
สวยเอาขวดน้ำออกก่อนไหมขวดน้ำใครเนี่ย
โห
เอาออกก่อนมันมันดูไม่นั่นบอก
จ้าจ้าจ้า
เออเอา
แล้วก็โตได้รับ
โอ้
โอ้ค่อยไม่อยากได้สีดำก็อยากได้สีอ่า
อย่าพึ่งเดี๋ยวค่อยเลือกคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ให้เขาเรียงก่อน
ห้ามแย่งกันเด้อเดี๋ยวไม่เสียเด้อ
แป๊บหนึ่งให้เรียงก่อน
โอ้ยเดี๋ยวจะวิ่งไปเอาสีอันนั้นแหละ
อ่ะ
เออไม่ให้
สี
โอ
วิ่งเดี๋ยว
ขาวขาว
เดี๋ยวค่อยเลือกเอาเลย
้
โอ้ยสีเขียวเหนียว
อ้าว
จองไว้ในใจจองไว้ในใจ
สีเขียวเหนียวซ้
ก็อยากได้สีขาว
โอ
โอ้โห้ แต่สีดำไม่เอา
เพื่อนโอ้ยเบ้ตื่นเต้นกว่าเพื่อนเสียงดังมาก
ค่อยจองค่อยจองสีขาว
อุ้ย
แน่นค่อยเอาแล้วสีขาวน่ะ
อ่ะเพราะ
ไม่เจ้าว่าจองสีเขียวเหนียวทับใช่
ไม่
ต้องได้จับสลากแล้วถ้าถ้าไม่
เออถ้างั้น
ำเออ
ลงตัว
ถ้าไม่ลงตัวจับฉลากแล้วทีนี้
ต้องให้เสือเขียนฉลากถ้างั้นเนาะ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์
เออจับฉลาก
แมน
เออ
สาม
เลยเอาปากกามายะ
ก็ให้อันไหนก็เอาไปตามนั้นเลย
เออ
เอาปากกาให้เอากระดาษมา
ใช่ มันมันจะได้ลงตัวอืม
จะได้ลุ้นด้วยใช่ไหมเสือ
เพราะว่ามันใจตรงกันเด้
เออ
เออเพราะว่า
เนาะ
อืม
คนจะแย่งใบเดียวที่สามคนมัน
ใจป้าคำสายเนี่ยอยากได้ตัวนี้ไม่เคยได้แม่ดาก็นี่จองอัน
นี่สีขาว นะ
โอ้โ
นี้
แล้ววันนี้เกิดปัญหาแล้ว
ห
เราจะ
วันนี้
เราจะเรียกไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
จับเอาเลยแมน
จับสลากให้ ถูกไปไหนเอาไปนั้น
แล้วแต่ใครถูกไปไหนคือใบนั้น
โอเค
เอาเขียนเขียนเขียนมาเขียนเร็ว
แม่หากระดาษมาให้แล้วเอาเอาเอา
พอหรือยัง
หนึ่
เบอร์หนึ่ง
เออ
งสอง
เบอร์สองเบอร์สามนี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียง
สาม มามามา
โอเคนะคลิปนี้จบ
เท่านี้นะคะ
อ่ะ
แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่
เดี๋ยวรอดูต่อไป
ห้า
คลิปหน้านะครับ
ว่าใครจะได้ใบไหนนะคะ
โอ้โหโอ้โห
เออ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อ่ะเขียนเขียนยังไงคะเขียน
หนึ่ง
เบอร์
ยังไง
สองสามนี่เลยนะ
หนึ่งเบอร์สอง
หนึ่งใช่ไหม
ฉลากต้องมาแล้วนะคะ
เจ็ดอ่าสลักต้องมาเพราะว่ามันอยากได้เหมือนกัน
หนึ่ง
ใช่
แล้วตอนนี้นะ
ใครจะนำเบอร์ใคร
เพราะว่าถูกใจถูกใจใบเดียวกันเหมือนกัน
เอามันมีกี่ใบนับอ้าว
อ่ะมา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 ม้วนม้วนม้วน
สองสี่หกแปดสิบสิบสองใบค่ะ
นับหนึ่งจากนี้ไปเลย
เดี๋ยวค่อยม้วนทีเดียวเขียนให้เออมันจะได้ไม่งง
เอาหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เออโอ้ได้การ
จ้า
เรียกจากนู่น
มาทำสลัก
สวยลูกสวย
มานะ
เออ
มากเออ
สอง
เรียงไปเลย
สวยมากเลย
นี่เรามีการจับสลากเกิดขึ้นนะ
เคยได้สีดำแล้วไม่อยากได้สี
สาม
สวยแล้วลูกไปไปนั่งระบายกับพี่หมิวรอไปลูกไป
ดำแล้ว
นั่นน่ะ
ไป
เฮ้ยอยากได้สีขาว
ไปเร็ว
รู้อย่างนี้เขาเขียนชื่อมาแต่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเบ๊เบ๊ถ่ายคลิปก่อนค่ะเบ๊ถ่าย
จะไม่ได้แย่งกันเนาะ
มันจะไม่ถูกใจอัน
คลิปกันลูก
ห้า
นั้นก็
เราไม่ไปไหนเราอยู่ด้วยกันทั้งวันเลย โอเคโอเค
การจับสลากนะคะ มันจะได้ได้อีกคลิปไง
เจ็ด
โอ้โห
จะได้เฮกันไง
เออ จะได้เฮ
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด
สิบสองไม่ใช่เหรอ
สิบสองบอกกี่กี่มี
คุณได้ผู้มันล้มแล้วคุณนางงามแล้วคุณแอนแม่นอยู่บนนับแล้วบนนั้นนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ใบนี้สวยมากเลยนะเนี่ย
เก้า
สองใบ
แม่ว่าตั้งใจว่าปู
สิบ
อืมใบนั้นก็
น่าจะชอบมาก
ใบนั้นก็สวย
เพราะคนมองดูแล้วว่าปากแล้วถ้าว่าหยิบเลยขอยกระชิบปากเลยเลย
สิบเอ็ด
เออปูน่ะมากอันนี้นะ
อันนี้ละวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอย
เออ
เออตัวมากอันนี้นะ
รู้เลยปุ๊จ้องอันไหน
แต่ย่าจะชอบอันไหนย่า
คอยรู้เลยปุ๊จ้องอันไหนนี่
นี่เนี่ยค่อยชอบอันนี้ค่อยผัด
นี่
ค่อยมักสีขาว
อืม
แล้วคราวนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยปุ๊จ้องจ้องอันไหนนี่
อันนั้นนะได้ปัญหานะเขาจะได้สามคนแบบนี้นะ
บอบอค่อยบอกอันนั้นดอกค่อยจะอันแรกเอา
อุ้ยอันนี้วัยรุ่นนะปุ๊อันนี้วัยรุ่น
ทำทำจับเลยมันจะได้โอเคทุกใบเลย
แล้วค่อยไปค่อยไปเปลี่ยนเอากันเด้อ
เออ
อืม
ถ้าปูแล้วไม่
สวย
อืม
ไม่สวยสวยทุกใบเลยค่ะ
ได้ก็ได้ปูก็ตามไปเปลี่ยนกับเขา
สวยทุกใบ
ไม่ถ้าใครไม่ชอบอันไหนก็จับสลากได้แล้วค่อยไปเปลี่ยนกันทีหลังเอา
เออ
เออ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
เนาะยางงามผู้อัน
อ่ะ
ได้เลิกก็เอานะ
งามงามงาม